An enemy has been defeated.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV โจมตี
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด เอาไปกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
First blood!
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
Dragon and Slayer have appeared. Nice assist.
เอาไปกินโปรยปลายดังสายฝน สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
กำลังไป
Dragon has been defeated.
โหดเกิน
แรงขึ้น
You have defeated an enemy.
ดุดันขึ้น เอาไปกิน
ต้องการกำลังเสริม
ดาวกระจาย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ความรีบร้อน
จะระวังพุ่มไม้ด้วย
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Slayer has been defeated.
เร็ว แรงขึ้น ดุดันขึ้น
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
An ally has been defeated.
เอาไปกิน
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เขาจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ดาวกระจาย
An enemy has been defeated.
กำลังไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
คมมีดนักพัน
Ultimate. An enemy has been defeated.
ยะดาวกระจาย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Your team has destroyed a tower.
มียักษ์คำราม ฝากดูแลป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ดีมาก กำลังไป
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี มียักษ์คำราม
ดาวกระจาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Shut down.
ข้าแล้วสินะ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ระวังด้วย
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
เลนกลาง ระวังด้วย
Dragon and Slayer have
ขอโทษด้วย
ไม่ใช่ความ
ใจเย็นใจเย็นเย็นเราชนะได้นะ
Enemy ultimate.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว โจมตี Abyssal Dragon โจมตีป้อมศัตรูเลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ดาวกระจาย
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ ใจเย็นๆเราชนะได้นะ เลนมังกรระวังด้วย ถอย
An ally has been defeated.
ความรีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
นี่คืออาณาเขตของฉัน
โปรยปลายดังสายฝน
Shut down! Enemy double kill! Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
Nice assist.
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี รวมตัว
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
โจมตี เอาเลนถอยระวัง Dark Slayer ให้ทีฉันจะไปเลน Dark Slayer
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ฉันจะไปเลน Dark Slayer โจมตีป้อมศัตรูเลยระวังพุ่มไม้ด้วย
Holy Dragon has been defeated.
กำลังไป
สัมพันธ์แห่ง
Enemy ultimate.
ไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
เร็วขึ้นแกร่งขึ้น
เคลียร์ creep เลนมังกรทีถอย
Shut down.
กำลังไป
Your team has destroyed a tower. Enemy bloodbath. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ดาวกระจาย
ใจเย็นๆเรา ชนะได้นะ
Your tower has been destroyed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
กำลังไป
ดาวกระจาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โจมตี
ไป
ป้อมในของเราถูกโจมตี เทวดัส
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ถอย
คมมีดสับพันลัก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี Abyssal Dragon
An enemy has been defeated. Enemy dominating.
ดาวกระจาย ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล ดาวกระจาย
โจมตี เทวดัส
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
เอาไปกิน โปรยปลายดังสาย
Ultimate. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
ถอย
ดาวกระจาย สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
Enemy legendary.
เคลียร์เลนก่อน
Nice assisting.
Shut down.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
รวมตัว
เอาไปกิน
โจมตี
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เทวดัส Slayer ยังไม่เกิด
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ความภักดีจากดินใจ
Triple kill.
โจมตี Dark Slayer
An ally has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower. Ace. Your team has destroyed a tower. Victory!